พติดและปิดโอกาสไม่ให้ผู้ต้องขัง ได้ใช้เรือนจำเป็น การตรวจค้นจู่โจมถือเป็นภารกิจหนึ่งที่มีความสำคัญ สี่ ตำรวจภูธรเมืองพะเยา ตำรวจตระเวนชายแดนที่สามทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนาย บัดนี้เข้าตรวจค้นจู่โจมภายในเรือนจำจังหวัดเชียงราย ต่อไปขอ
ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพะเยาปล่อยแถวชุดปฏิบัติการพิเศษ จู่โจม งานนั้นการปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดในเรือนจำเป็นการในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เพื่อไม่ให้
ต้องต้องเลยนะ
นี้
แข็งนะเข้มแข็งนะ เข้มแข็ง
มือถือสำรวจด้วยนะครับ สำรวจโทรศัพท์มือถือ
โอ้โอ้เขาคนเลย
เหมือนแล้วครับพี่
นะครับมาอยู่ มาอยู่ได้สองวันครับ
ครับ มามา
แกอยู่กับ แกอยู่กับคณะผู้ว่าคนนั้นที่โซนนาง ท่านที่หมุนนี่เรียบร้อยเดี๋ยวเจอมา โอ้ชอบ พ่อพะเยาเขา ไอ้
จะนอนเราก็จะเปิดเลยครับสักสองสามทุ่มเราก็จะปิดแล้วแล้วเราจะล็อกขา
อ๋อ แล้วปิด
หนังเฉพาะเปิดให้ดูแล้วเราครับ
ไปหนังขำๆตลกตลกนะ
พวกตลกพวกอะไรเนี่ยครับ
จะไปดูหนังเครียดเครียดนะ
ก็นั่นรู้แล้วคิดว่าเออมันติดไว้ อยาก โทรหามันตั้งแต่วานแล้วมันกลับ
อ๋อเหมือนตรวจครรภ์อะไรเหรอ
ใช้หลักการเดียวกันครับ แต่แล้ว เยอะสี่ มี
ไหนไหนลองมานี่
มีขวดครับขวด
แต่ถ้าเราว่าเขาบอกว่าเขา
ของมันเองเหรอ
โรงพยาบาลครับครับ
ครับก็จะซึมตามตามตามแผง
อะไรนะ